แอบมองใคร
แอบมองแก
แอบมองทำไม
แอบมองหิมะ เราจะเดินทางไปที่ stadium
จ้า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะจ๊ะ
กับ first round of our fan meeting in Berlin.
In Berlin นี
Let's check it out.
่ มูมู่เต้าหู้สตอรี่
Season 2
ครับ
อย่ามาจับ
ขอจับหน่อยดี
อย่ามาจับ
Good morning.
Good morning.
ตอนนี้ เราจะไปกินข้าวกันนะครับเป็นข้าวเช้าของ คืนที่
2
2ซึ่งเป็นวันที่เราจะ ได้ไปเจอทุกคนแล้วเย้ แต่ว่ารอบการแสดงของเราเนี่ยเป็นรอบ ตอนบ่าย
ใช่
ลงมากินข้าวจอยๆก่อน
กินข้าวก่อน
ไป
ตอนนัดเราตั้งบ่ายโมงตอนนี้เพิ่งจะ9 โมง
9 โมงก็มากินข้าวก่อนแล้วกัน หนาวกว่าเมื่อวานป่ะหรือว่าเราไม่ได้ใส่ฮีทเทคลงมา
ใส่ชิว แต่ข้างนอกถ้าออกไปก็น่าจะ เรียกอยู่
เจี๊ยบอะ
เจี๊ยบเรียกเลย
เจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบ ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ตื่นดี ขอไปตักก่อนนะอยากกินอะไรอุ่นๆ ไปละเจนี่เขาโซโล่ละ
เอาละ
<laughs> เจนี่เขา ไปตักละไปนิ่งนอง เดิมๆเหมือนเมื่อวาน
ก็พีเพสสุดๆใช่
เนาะ ไปเราเริ่มกินกันดีกว่า
สิ่งที่แปลกใหม่จากเมื่อวานก็คือ ลองกินอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นโบโลน่าปะหรือแฮมเพราะไปกินที่ร้านเมื่อ
ไม่ มันเป็นเหมือนอันนี้ไงที่อยู่ในพิซซ่ามันเรียกว่าอะไรนะเพปเปอโรนี่อ่ะ
เนาะเออนั่นแหละ
เพปเปอโรนี่อ่ะ
ลองกินที่ร้านเมื่อวานอะมันเฮ้ยมันอร่อยดี
แต่ว่าอันนี้ไม่รู้อบไม่อบมันจะแซ่บหรือเปล่านะ
อ๋อ
มันจะมีผักสลัดด้วย
นี่คือน้ำอมฤตของ เต้าหู้นะครับ เคล็ดลับ
แกตักมาให้เหรอแกเห็นเหรอ
ก็เห็นนะก็ดื่มน้ำอมฤต
น้ำมะเขือนี่
แกชอบ
อะไรวะเนี่ย ผลไม้ เข้ากันเข้ากัน โยเกิร์ตกับผลไม้
แล้วคุกกี้เขาเกิด
Check-in'i yapmışsınız hocam. Check-in'i kaldırmanız gerekiyor.
Nasıl kaldıracağım? Nasıl kaldıracağım? Ben Hakan'a söyleyeyim kaldırsın.
เอาอะไรปะ
T20 şeyiniz var mı? Ya Hakkı'na söyleyin kaldırsın.
Hakkı'na söyleyeyim.
อยากกินสลัด
Şeyini verir misiniz? Ben de yapabileceğim size. Şunu olsun.
Alo.
อ๋อเป็นรสชาติแบบโซเดียมจัดเต็ม
คืออะไรเค็ม
เออ
Aynen. Erken uçağı alacaklar. Kaldırmadan olmuyor.
ว่าอร่อยอยู่
Evet, sen dün check-in yapmıştın ya hayatım. Onu kaldırtırır mısın?
น้ำคนละ3-4แก้ว อิ่มแล้วน้ำนี่แหละจ้ะ
Hayatım, Türk Hava Yolları'nı arar mısın?
เสร็จ
49
ข้างนอกก็เที่ยงคืนแล้ว
0849.
เดี๋ยวจะเราลองดูว่าใส่แค่เสื้อยืดตัวเดียวและฮูดแค่นี้ไม่ใส่ Heattech จะไหวไหม
ฉันใส่สเวตเตอร์แล้วก็ใส่เสื้อโค้ทตัวเมื่อวานคลุมๆแบบจอย
ไปทดสอบระบบหน่อย
แล้วกางเกงยีนโง่ๆ
ไป
รองเท้าผ้าใบไม่มีถุงเท้า
คือ นี่รู้สึกว่าถ้าปิดหูมันก็
ปิดหูปิดคออ่ะ
โอเคนะเออ
ใช่
ถ้าเปิดก็คือ
แต่ของฉันนะฉันรู้สึกว่าถ้ามีลมฉันไม่ไหวมีลมเหมือนเมื่อวานอ่ะ
ไม่ได้ มีลมเลยเหรอ
ฮะ ใช่ปูดฟ้าเลย
โอ้โห มาเวเหม็นซะแล้ว
มีลมแบบว่าลมแรงๆอ่ะมันพัดทะลุเข้าผ่านเสื้อผ้ามาเว้ย
อ๋อ ไป
แบบผ่าน Heattech อ่ะ
ไปน้องเดี๋ยวพี่พา
ก็อย่าไปเล่นรถเขานะ
น้องกลับกับพี่ไหม
มันนั่งได้คนเดียว อ๋อนั่งได้สองคนอยู่
สมมติว่าฉันแบบว่า
เออ
มาเดทกับแกแล้วฉันแบบกลับบ้านกับพี่น้อง
แล้วเป็นรถอย่างนี้เหรอ
เป็นรถอย่างนี้แค่รถเบนซ์นะ
ฉันก็นั่งได้ ไปเราข้ามไปฝั่งนู้นกันดีกว่า
หน้าเริ่มชาอยู่
ใช่
แล้วแต่งตัวมันดูเกาหลีเลยอ่ะ
ใช่ อ่า
ถ่ายสั้นๆ
พี่ฉันตัวไม่ถึงอ่ะ
ความเศร้าของโรแมนติก
กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปฐพี
นี่ไง
พยายาม
นี่ไงถึงแล้ว
พยายาม
ขย่ง
ไอ้เขาเป็นสายเยอรมันเนี่ยเราก็ไม่ถึงกัน
อ๋อ โอ้ย
จะถ่ายแบบว่านั้นซะหน่อย
เออ
อุ้ยรถเฉียดเฉียด โอ้โหขับเฉียดเราเลยอ่ะ
แต่ที่นี่ขับรถแซ่บนะ
เออ
นี่เราโดยรอบ หน้าที่พักของเราก็จะเป็นแบบว่าหนองน้ำหนองไร
เดี๋ยวมีวันที่เรามาถ่ายรูปกันข้างหน้าที่พักตรงนี้
ได้
ซึ่งไม่ใช่วันนี้
ได้อะสรุปแล้วก็คือได้อยู่ตอนนี้
ได้อยู่
กี่องศาเดี๋ยวลองดูหน่อย แต่ดีนะที่เรายังไม่ป่วยอ่ะ
ถ้าป่วยยังไม่จอย
เนาะ กรุงเทพ 32
ได้อยู่เนี่ยใส่แค่นี้พอแล้วเนี่ย
ขา
ปิดหู
อ๋อแต่กางเกงแกมันเป็นกางเกงกันไง
เป็นที่เทค
ของฉันมันไม่ไง2 องศาค่ะ ก็ได้อยู่
ต้องยอมตื่นเช้าสักวันเพื่อที่จะถ่ายหิมะมาฝากทุกคน แล้วดูแล้ว
แล้วแต่วันด้วยเหอะ
เลย9 โมงแดงไม่มีแล้วนะ
มันแล้วแต่วันด้วยเหอะวันนี้ก็ไม่ตก
ฉันตื่นมาตี 5มาแอบมองอยู่
เป็นไง
มันเหมือนครึ้มๆแอบมองแก
แอบมองใคร แอบมองทำไม
แอบมองหิมะ อยู่ครับ
ตอนตื่นขึ้นมาตี 5ฉันทำยังไงอยู่
แกกำลังแบบว่าเต้นลีลาศอยู่
จริงวะมันทำงานเหรอ <laughs> จริงปะเนี่ย
แกนึกว่าแกเป็นแบบว่าอาเรียนาแกรนเด
จริงปะเนี่ย
จริง
ก็ว่าทำไมไม่เข้ามาใกล้เลยฉันเหนื่อยแล้วฉันชอบแบบยืดเหยียดใช่ไหมมันโดนต่อยวะเนี่ยเมื่อคืนอะ
โดน อยู่ตรงเต่าเลยพอดี
ถึงก็โดนต่อยไปแล้ว ยืดเหยียดอ่ะ
ยืดเหยียด
ใครให้มอง
แล้วเป็นซินยอริต้า
ใครให้มองนิสัยไม่ดี
ใจเลย
มองทำไม
ให้คนดูนาฬิกาก่อน
คือปะ
ขึ้นไปอาบ น้ำเตรียมตัวที่จะไปแต่งหน้า ไปงาน fan meeting
เราไปแต่งหน้ากันที่นู่น
First fan meeting in Berlin
In Berlin
บ๊ายบายครับ เฮ้ย
ชีวิตคุณรู้สึกบอกว่าฉันเหงื่อแตกแล้ว
Thank you นี่ เรากำลังจะเดินทางไป
หรอ
ที่สเตเดียม
จ้า
10,000 ที่นั่ง
มีรถมารับเราแล้ว
ครับ ไปเจอกันที่นู่น
เย่เย่เย่
จากไกลนะ กูจะเดินโอ้ยังเดินมาได้อยู่มันไม่เหนื่อย สวยมากอันเนี้ย เนี่ยลงไปอยู่สะพานน้อยได้
เรานั่งรถมานะครับมันเลยดูเร็ว
ใช่
ลองเดินดู
แต่ถ้าเราเดินนี่มันขึ้นนี่สวยนะตรงนี้
เดินเนี่ย หอมอยู่นะ
หลับ
ใช้เวลาเดินทางแบบไม่นานอีกประมาณ
เป็นแบบทั้งหมด มันเป็นภาษาจีน
หนึ่งอะไร
1
นี่จะถึงแล้วเนี่ยหนึ่งจะถึงแล้วเนี่ยแป๊บเดียว450
hour
เมตร
ก็เมื่อกี้เราผ่านเห็นยอดอยู่ ที่เราไปวิ่งเมื่อกี้
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที อุ้ยใบไม้ก็จะเริ่มแบบว่าออกสีผลัดใบแล้วนะทุกคน เห็นไหม ก็จะเป็นแบบว่าช่วงของ
เฮ้ยเขามีสวนด้วยตรงนี้
ป่าอะไรนะนพวงศ์
Autumn Winter
ป่านพวงศ์นี่ไงถึงแล้ว
นี่ season นี้ก็จะเป็นช่วงของ
ตึกโดม
Autumn Winter
ซ้าย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย
ว่ามีหนุ่มๆหนุ่มๆเตะบอลด้วย
ไหนอะ
นั่นไง
ไปเตะกับเขาสิ
หนุ่มๆเตะบอล สวัสดีครับ
ถึงแล้วทุกคน
เจอกันนะ เจอกันนะ See you there
ไปแล้วเข้าไปข้างในกันดีกว่า คือตรงนี้เป็นแบบว่า
ไหนเอ่ย ไปทางไหนเอ่ย
ฮอที่มันเป็นเหมือนวงกลมใช่ไหมเหมือนในแผนผังอะเนาะ
ใช่ เออเนี่ย
อันดับแรกเลยคือเหมือนตาม breakdown เนี่ยเราไป
อืม
แต่งหน้าทำผมก่อนเลยแล้วค่อย
ใช่ไป rehearsal
run through อะ เนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้
โอเค
เฮ้ยมีซุปขนมไว้ด้วยอะ
อืม
ฟัง
อ๋อโอเคครับ
เอาล่ะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้ว
ไปข้างนอกนะจ๊ะ
กับ first round of our fan meeting in Berlin.
In Berlin นี
Let's check it out.
่
10 minutes left นะครับผม stand by ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ใช่ เป็น เรารู้สึกว่าเราก็เพิ่งไม่ได้ เพิ่งเต้นไป
เออ
แต่อยู่ที่นี่
มาให้ดูชุดก่อน มาดูชุดใกล้ๆเนี่ย มันเกินไปนะ ฮะจาทิงจา
เกลียดจาทิงจาวะ
จาทิงจา
จาทิงจาเวอร์ฤาษีน้อย
ฤาษีน้อยเหรอ ไม่น้อย ไม่โทษ
โทเบลเลอร์
ฤาษีปุ๊กปิ๊ก
อ้าว ไม่ได้ต่างเลย
ได้เลย ได้เลยได้แล้วพร้อมไหม พร้อม มีเสียง เฮ้ย วันนี้เปียกแน่นะ
อยู่แล้ว
เปียกงานทำได้ ได้แล้ว
เนาะ
สบายเนี่ยแค่ไปแบบ
จ้า
ไปกระทืบเวทีให้มันพังกันไปเลย
แกอย่ากระทืบแรงแกเต้นก่อนฉันเดี๋ยวมันพัง
เอาแ
ฉันต้องมี stage ในการโชว์
กลงไปเต้นกับหน้าแฟนคลับเลยกับพื้นเลย
พื้น หรอ ได้เลย
แล้วแบบ
เออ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 
อยากเต้นอยากเต้น
เจอกันครับทุกคน
นะครับ
One year the hour, so I've been waiting so long, hiding my power. After the time like the storm, been walking the wire. Don't even know just how close I've come to the fire. You better watch it all.
Hey, hey, but I'm so used to be used. So unexpected. 'Cause I have no unexpected. So I'ma care for you.
เธอคือสิ่งที่ฉันต้องการ
โอเค
เสร็จแล
วันนี้จบแล้วนะครับ
้ว
เป็นไง สนุกไหม
สนุก
จะบอกว่าพี่ๆเยอรมันรวมถึงแฟนๆชาวยุโรปที่มาวันนี้คือ energy ดีมาก
หัวขาดเด้อ
energy ดีมากเลยสนุกมาก
โอ้ หนอสนุกห่นอ
ใช
คือ energy ไม่ drop
อืม ถูกต้อง
อืม
ไม่คิดว่าแบบว่า จะสนุกขนาดเนี้ยแบบทุกคนเฮ้โอแบบว่า
เออ เชียร์เชียร์กันใหญ่เล
ใช่ ใช่สนุกมากรวมถึง
ย เออ
คุย ไฮทัส
เนาะ
คุยอะไรต่างๆคือรู้สึกได้ถึงความจริงใจความที่แบบว่าดีใจที่พวกเราได้มาก็พวกเราอยู่ไกลเนาะ
อืม ดีใจจริงๆใช่เราก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกๆคนที่นี่ก็คือ
อืม อืม
มาเบอร์ลินเยอรมันเนี่ยแต่ว่า
อืม
แบบว่าแฟนคลับจากแบบว่า แต่ละฝั่งอะมันมาหาเราด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่แค่แบบว่าคนประเทศเยอรมันเออ่
ที่เยอรมันอย่างเดียว ใช
มีอิตาลีมีโปแลนด์
ใช่
มีหลายที่เลย
มีฝรั่งเศสโอ้โหมาหมดเลย
มาเยอะเลย
ซึ่งพวกเราก็บอกแล้วว่าเราอยากไปทุกที่ถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับมันจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสทุกที่เลยอยากไปหมดเลย
อืม ใช่
ก็
เหนื่อยไหมมู่
เชียร์กัน เหนื่อยไหมฮู้
อืม
ไม่เหนื่อยสบายๆอยู่แล้วครับผม
เออเออเออ
เพราะว่าพรุ่งนี้เรายังมีอีกวัน
หนึ่งวัน
พรุ่งนี้ โชว์เราไม่เหมือนเดิม
ถูก
ใช่เดี๋ยววันนี้กลับไปเดี๋ยวฉันจะนวดขาให้แก
เออนวดหน่อยลองนวดดู
อืมฉันจะนวด
อืมนวดขึ้นละ
วันนี้เขาบอกว่าฉันสวย
อืม เออฉันได้ยินละ
ฉันอยากได้ handsome
<laughs>
วันนี้ฉันสวยอะ
ก็แกสวยอะก็บอกแล้วทรงผมทรงนี้แกสวยจะตายฉันไม่เคยเห็นใครเกิดมาสวยเท่านี้มาก่อนเลยอะ
ชอบไหมล่ะ จบ ร้านชื่อ เอลคอมาโด
เอลคอมาโด
สเปน
คอมาโด
restaurant
เป็นอาหารสเปน
เรามันได้
วันนี้ มื้อเย็นมื้อไรมื้อดึก
เฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอ
ลองดู
เฮ้ยได้กลิ่นทูน่า
มันคือแซนด์วิชทูน่าปะ
อร่อย อร่อย
ได้เป็นแบบ ทูน่า
ไม่ใช่เนื้อจริงๆใช่ไหม
ทูน่านะ
อ๋อ
เป็นไงวะ
อยากกินน้ำพริกกะปิ อยากอะไรนะอยากกินน้ำพริกกะปิฉันบอกแล้วอยากกินน้ำพริกกะปิ
กะปิเหรอ
จะอมไข่ทอดค่ะ กินเลยกิน
ให้ชาลี
มูกินได้เพราะมันไม่มีความเผ็ดเลยเนี้ย
นี่
เลิศนะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
อ่ะบอกเขา
มันมีปลาแล้วมันส้ม
เอาน้ำตาแดงไหม
อุ้ยแกลองกินปลาเลยเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ฉันชอบกินของดิบระวังนะฟันแตกได้นะ
เหรอ
ระวังร้อนใน เหรอ
นี่กินเป็นสเต็กนะ
มูมูกินได้มันไม่เผ็ดเลย
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ ผลไม้จีนอ่ะที่เคลือบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถังหูลู่
ถังหูลู่ ถังหูลู่ทุกคน
เอาอมชุบไข่ชัด
น้ำพริกกะปิไหม
เค็มนำ
อันนี้เลิศ อันนี้คือ the best ตอนนี้
รสชาติแบบว่า
อร่อยนะ เฮ้ยอันนี้เป็นไงอ่ะ
มันเปรี้ยวๆอ่ะ แต่ปลามันแบบ เหมือนซาซิมิปลาญี่ปุ่น
หรอ
เนี่ยจริงๆกินอันเนี้ยอุ้ยอันเล็กจังอ่ะ ไม่บอก โอ้ย love ละอันนี้ love เลย
พี่บีมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ถ้ากล้ากินแล้วก็เอาข้าวควักขึ้นมาให้
เออ
กับอะไร
มันบดเหรอ
มันบดอร่อยมาก
ตมอนด้วย
ได้ละ
ให้ดูทุกคน
อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ปลาหมึกออกโตปุส
ปลาหมึกเลย
เอามัน
จะเป็น giant octopus เลยใหญ่มาก ใหญ่มาก
นี่ฉันกินมันบด
ไม่ใช่หมึกเหรอ
ไม่กินมันบดเหรอ
กิน
อย่าเอาไปรีดเลยอ่ะ
อุ้ย รสชาติเหมือนข้างทาง
เฮ้ย
นี่หรอ
ปลาหมึกย่าง
นี่ได้ปลาหมึกมาแล้ว
อร่อยนะ
ปะ
อร่อย
เครื่องรีด
อร่อย
แล้วไปกินกับพริกอ่ะ
พริกเลิศอ่ะ
กินกับพริกอร่อยเลย
พริกดีมากเลยอ่ะ
เห็นไหม
ในการดู enjoy eating มากเลย
เผ็ดไหมเผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เพิ่มนะเอาเราว่าเอากระบอยเพิ่มแล้วแหละน่าจะ
หมึกมันเมื่อกี้หมึกมันบดแล้ว
มันตัวหารเยอะอะ
อูมามิ
เราต้องเห็นหางปลาตลอด
มันต้องกินงานไม่ต้องทำ
คนถูกต้อง
ทุกคนมีคนเบิก ซอสนัวแล้ว
มันจิ้มไก่
มีคนเสิร์ฟซอสนัวละ โอเค
โยกแต่ละคน
พี่บีม มีครบเลยซีฟู้ดก็มีนะ
แม็กกี้ยังมีเลย
แม็กกี้ก็มี
คนเลิศ
เบสปะ
หมึกน้อยหมึกน้อย
ต้องภูมิใจในตัวเธอ
เขาตีกับลูกเขาอยู่เนี่ยเหรอแม่มันออกมา
วางแขนเสื้อจ้า
โอ้ยว่าเนี้ย ไปดูเค้กแล้วก็ใส่ ชีสเค้กเลยได้ไหมกินกับไวน์
ต้องไปขาวอะ
ไปไหนแล้ว
เสี่ยวอุจี้เหรอ
คือเหมือนแบบอาหารทะเล
ขอกุ้งเลยนี่มา
โอ้กลิ่นทะเล เมดิเตอร์เรเนียนสุด
ต้องทานน้ำจิ้มนี้แล้วแหละ
ซีฟู้ด
อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาไปชิมก่อนชิมก่อน
ข้าวโพดนี่ไม่ตักเลย
ๆไม่เอาแล้ว
โอ้ตักให้พี่แม็กน้อยมากพี่แม็กตักนี่น้อยมาก เช็ดหน้าเช็ดตากันดีกว่า เป็นไงคืนแรกจอยเพิ่งไปกินอาหารสเปนมากุ้งอร่อยเนาะ
กุ้งสเปนเบลอเลย
เทสะอาดหรือเปล่า เทสะอาดหรือเปล่า
เช็ดหลายรอบแล้วเฮ้ยเอาแผ่น อยู่สักเดือนผิวดีแน่นอนไม่ต้องพิโคละ ไม่ต้องพิโคละ
จริงๆโอ้โหขนปิดสุดๆไปเลย
สุด
ชอบอะฉันชอบอากาศเย็นมากเลยรู้ป่ะ
Winter is coming
Coming ไหน to Thailand เหรอ Winter กี่โมงในไทยอ่ะ
Winter วันเดียว
จำได้เลยว่า ตอนที่เด็กๆอ่ะ หนาว หนาวที่สุดเท่าที่เคย เจอมาคือ1 อาทิตย์ ตอนไปโรงเรียนประถมอ่ะ คือ ปีนั้นเป็นปีที่หนาวที่สุดแล้วไม่มีเสื้อหนาวไง
เอามา
เป็นเด็กไงแล้วแบบ ไม่คิดว่าอากาศจะหนาวอะไรขนาดนี้ก็ไม่มี เออแล้วหนาวมาก ปีถัดมาเตรียมซื้อเสื้อหนาว เสื้อหนาวนู่นนี่ซื้อเสื้อหนาววันเดียว
ตอนเด็กนี่คือชอบมากนะช่วงอากาศหนาวเพราะว่าอะไรเบื่อชุดนักเรียน
อ๋อได้ใส่
เด็กๆทุกคนก็จะแบบอ้าวช่วงหล่อแล้ว
ก็ได้ใส่แบบว่า
ถึงแม้ว่ามันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะแต่ก็แบบ
สเวตเตอร์ทับอะไรเอ่ยใช่ไหม
ใช่แล้วใส่ชุดแต่นักเรียนกางเกงน้ำตาลอย่างเงี้ยมันก็โอ้
ฉันใส่กางเกงสีดำ
แล้วสีดำของ นครสวรรค์ก็คือ สาธิต
เฮ้ยสดชื่นเลย
บอกว่าตอนเนี้ย กี่โมงอะเที่ยงคืนนะ
เที่ยงคืนเปล่าไม่รู้นะ ใช่หรือเปล่าไม่ได้ดูเวลาเลยนะ
พรุ่งนี้ ต้องลงไปข้างล่างเพื่อ stand by 8 โมงเช้า
8 โมง
8 โมงเพื่อที่จะ
เดินทาง
เพราะว่าแฟนมิตมัน ไม่เหมือนที่เดิมเป็นอีกที่หนึ่ง
เออไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าใกล้กว่าเดิม
อ๋อ
แต่จริงก็ไม่ไกลนะแต่ว่าอันนี้ใกล้กว่าเดิม ใกล้ที่พักเรา
เลยต้อง blocking อะไรใหม่
ใช่ใช่ใช่ ก็เลย นิดนึงเนาะ
วิสิวเยอรมัน
เสีย นี่คือ หรอ
สิวเยอรมันทุกคน
มงสิวเยอรมัน
ขึ้นแล้วอ่ะ สิวเยอรมันขึ้นแล้ว
หรอ โอ้ ฉันมีแต่สิวไทยอ่ะ
ตายแล้ว สั่งตรงมาจากไทยอ่ะ
สั่งตรง
ยังไม่หายอ่ะ
ยังเนี่ย
สั่งตรงจากไทย
แถวคอแถวอะไรเนี่ยหายเป็น10 ปีแล้ว แล้ว
อ่านเปล่า
ฉันซ้อมนอนแล้ว
จะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะ
รอ
ไป ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้ารอไป
เช็ดหน้า
หน้าฉันใหญ่
เฮ้ยไปเอามาฉันมีหมอน ฉัน
หมอนรุ่นนี้คือ อย่านอนนานนะเพราะว่าเดี๋ยวหนังติดเพราะมันแก่แล้ว
ปอกหมอนติดเหรอ
ปอกหมอนติดหน้านะ
อ๋อน่ากลัว
สะอาดมั้งนะ
ใช่ใช่นอนกันเถอะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำ เตาแม่ง
หอมหมดแหละ
จะขอตัวไป
อากาศมันหนาวขนาดนี้ใครจะมีกลิ่นเตาไม่มีหรอก
อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
นอนแล้วนะ
นอนแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน day 2
ใช่แต่วันนี้ขออนุญาตไปนอนก่อน